สังสารวัฏ วังวนแห่งภพ ทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด วกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้ อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่ว จิตใจหมองมัวด้วยบาปอกุศล ย่อมส่งผลให้บังเกิดในทุกขติ มีอบายภูมิสี่อาทิ นรกภูมิขุมต่างๆที่สุดสยดสยอง เร่าร้อน รุนแรง เจ็บปวด ทรมาน เนิ่นนาน ดุจการหยุดนิ่ง มหานรกขุมที่หนึ่ง สัญชีวนรก นรกที่สัตว์นรกไม่มีวันตาย วิบากกรรมฆ่าหมูในมหานรกขุมหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ก่อนจะเดินทางไปสู่ปรโลก ต้องเข้าสู่สมรภูมิศึกชิงภพปิดงบดุลชีวิต การไปสู่ปรโลกจะตัดสินกันที่บุญบาป สิ่งใดที่ได้กระทำไว้ จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิตตอนใกล้จะละโลก ใครทำความชั่วเอาไว้ ภาพไม่ดีจะมาปรากฏให้เห็นในใจ ใจก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส เมื่อหมองหนักเข้าใจจะมืดดำสนิท จนเกิดคตินิมิตเป็นดวงสีดำความหมองจะพากายละเอียดออกจากปากช่องจมูกผ่านอุโมงค์มิติสีดำ ไปสู่มหานรก ดินแดนที่ทุกสิ่งเป็นสีดำ แม้กระทั่งเปลวไฟ มีแต่เพียงนายนริยบาลเท่านั้น ที่มองเห็นสัตว์นรกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรม เว้นไว้เพียงแต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบุคคลผู้มีดวงตาเห็นธรรม จึงสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจน เป็นอัศจรรย์ ด้วยอานุภาพแห่งธรรมจักขุและญาณทัศนะ ของพระธรรมกาย ในสัญชีวนรก นายนริยบาลทั้งหลาย จะบังเกิดขึ้นเองจากวิบากกรรมของสัตว์นรก ที่แต่ละตนได้เคยกระทำไว้